Hey guys, it's me บัวเขียว ในวันนี้ผมจะโชว์ศิลปะการต่อสู้ที่ถูกต้องตามหลักสากลให้ดู Oh my god, come here. เนี่ยแกนะแกอยากจะใส่เดียวใส่เดียวเป็นไงล่ะฮ่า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 ใส่เดียวหมดโดยไม่ต้องสนใครโอเคโอ oh my god นี่ก่อน เดี๋ยวนะรอฉันตั้งการ์ดก่อนนะแก เปิดโอกาส จังหวะนี้ใส่เข้าไป ตะกี้นี้แค่วอร์มมือเฉยๆฮะสวัสดีนะครับคุณผู้ชมที่โดนผมต่อยปากแตกทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันชื่อบัวเขียว เกมมิ่งในวันนี้เรามาฝึกทักษะการต่อยมวยกันนะครับในเกมที่มีชื่อว่า Boxing เกมนี้เป็นเกมต่อสู้บวก strategy นะครับคุณก็ผมจะต้องมีแผนในการเข้าไปบวกกับคนอื่นเว้ยคุณจะวิ่งเข้าไปบวกมั่วๆไม่ได้ถ้าเกิดคุณทำอย่างนั้นนะครับคุณจะโดนน็อกภายในห้าวินาทีคือคุณจะต้องบล็อกเว้ยจะต้อง manage เลือดแล้วก็ stamina ให้มันดีๆแบ่งจังหวะจังหวะไหนจังหวะลุกจังหวะไหนจังหวะรับใช่ผมไม่รู้ว่าเกมนี้ pay to win ได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆผมมองไม่เห็น Game Pass มันทำให้ผม sad มากปุ่มถือว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียวมีการต่อยครับผมมีการบล็อกนะครับ F เป็นการ dodge E ก็ dodge เหมือนกัน Q ก็ dodge นะครับ แล้วนี่ใครวะเนี่ยเฮ้ยแกตั้งการ์ดตั้งการ์ดตั้งการ์ด โอเคโอ อะไรเพื่อนจะใส่เดี่ยวเหรอจะเข้ามาเหรอฮะดูดูมีการตั้งการ์ดรับแน่ฉันไม่ต่อยกับแกแน่แกมันเก่งเกินไปโอ้โหดูนี่ถุงมือถุงมือแบบ limited edition โอ้สองพันห้า gosh dude มันต้องเติมซื้อใช่ไหมอ๋อ แต่ผมว่าผมยังไม่ซื้อดีกว่านะครับผมคิดว่าเออเรามีประสบการณ์การต่อยมวยน้อยไปหน่อยนะคือจะต้องแบบมีประสบการณ์การต่อยมวยนิดนึงถึงจะแบบว่าซื้อถุงมือเทพๆได้อะเพื่อนเรามาต่อยกัน เฮ้ยทำไมเลือดมันไม่เท่ากันวะ เริ่มมาปุ๊บเอ้ยมันต่อยกันสดๆโอ้ my god แป๊บนึงต้องบล็อกก่อนคุณผู้ชมจังหวะนี้เขาต่อยรัวๆนี่แหละแกแกไม่บล็อกเลยใช่ไหมอ่าแป๊บนึงป้องกันก่อนเวทวัดทำไมตัวกูมัน หอบอย่างนั้นวะเฮ้ย stop เรากันอยู่กันอยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆเลือดเขามีเยอะมากคุณผู้ชมต่อยมา ฮึบต่อยอ่ะเป็นไงล่ะแย่แย่แย่ต่อยต่อยแย่แย่แย่แค่นิดเดียวเองเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนต่อยต่อยต่อยเดี๋ยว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 ใจเย็นคือคุณจะต้องแบบ ทำ step ให้มันดีๆนะครับคุณผู้ชมเลือดเขาเต็มแล้วเนี่ยเลือดผมก็เต็มเหมือนกันมานี่ นี่แหละแลกหมัดกันจังหวะนี้แลกหมัดกันเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ย ตะกี้กูหน้ามืดกูหน้ามืด เก๋นะเก๋กด R R นี่มันคืออะไรวะเอาหมดไปละ R กู เกมนี้มันมีจังหวะคุณผู้ชมอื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 มแป๊บนึงบล็อกก่อนบล็อกก่อนอืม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 นี่ไงล่ะแกไม่ตั้งการ์ดเลย ตั้งการ์ดนะแก นี่ไงล่ะเวทวัดจะตายแกจะตายแล้วนี่ไงล่ะคลั่งเหรอคลั่งเหรอ เป็นไงล่ะแกแก
Round two.
เอายกสองยังมีอีกเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งการ์ดรอก่อนปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยแกไม่ตั้งการ์ดแบบนี้โดนเต็มเต็มทุกหมัดคุณผู้ชมผมไม่หลบเลยนะครับกด Q กด E เป็นไงแป๊บนึงนะ Q E เท่อย่างเลยเฮ้ยเป็นไงล่ะแกแป๊บนึงตั้งการ์ดรอก่อนเหนื่อยแล้วใช่ไหมอืมเหนื่อยแล้วเหนื่อยโอ้ my god หนึ่งนะรอก่อนแล้วกด R โอ้โหหน้ามืดหน้ามืดคุณผู้ชม เป็นการแบบสวนด้วยบัดหมัดแบบโคตรแรงเหมือนนี่แกนะแกอืมหลับหลับแล้วอย่างนี้ <laughs> หลับเลย yes นี่เงินอีกห้าบาท yes สะใจที่ได้ต่อยหน้าคน
Fight!
เดี๋ยวนะแกมา ยกสามอืมใส่เต็มหน้าเลยจังหวะนี้เดี๋ยวแป๊บนึงบล็อกก่อนบล็อกก่อนฮึบปึ๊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 บเรียบร้อยอ่าบล็อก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 ฮึบอ่าเป็นไงล่ะเข้าไปยี่สิบห้าเจ้าหมอนี่ค้างคุณผู้ชมครับเขาไม่สู้แล้วโดนน็อกเอาท์น็อกแบบทั้งยืนเลย <laughs> ดู โดนน็อกทั้งยืน แต่เดี๋ยวดิเกมเกมนี้นะครับเราสามารถออกกำลังกายอะไรตรงนี้ได้ด้วยเหรอ ออกกำลังกายเราจะได้อะไรวะ ออกกำลังกายเพิ่มใจเกเรแล้วนี่มึงให้กูกดคลิกเหรอหรือให้กดอะไรอ๋อเหมือนเราใช้ พี ซี หรือเปล่าลอกก็ได้อะไรอ่ะออกแล้วไม่ได้อะไรเลย คุณผู้ชม เหมือนเป็นที่ เอ เอฟ เค เฉยๆหรือเปล่าหรือว่าผมจะได้กล้ามเนื้ออะไรไหม ไม่รู้นะครับเราไปเล่นอย่างอื่นก็ได้ใช่ป่ะลู่วิ่งนี่ลู่วิ่งโอ้ยไม่เกิดสุดยอดไปเลยมันสนุกยังไงวะเนี่ยลู่วิ่งฝึกต่อยมวยได้ไหม ซอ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 เป็นไงล่ะแบ่งพละกำลัง มีการบล็อกป้องกันซอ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  อะไรเนี่ย T unlock T มันคืออะไรวะ T unlock ไม่รู้มันเหมือนเป็นการอ๋อล็อกเป้าอะไรประมาณนี้โอเคโอเคโอเคยกตรงนี้ได้ไหม ซ่า ซ่า ซ่าเรามายกด้วยกันอืมกล้ามใหญ่ได้ใจเกเรอืมเฮ้ยเพื่อนมาใส่เดี่ยวกันหน่อยไหมใครก็ได้ฉันต้องการความรุนแรง มาเลยเสื้อแดง พ่อหนุ่ม จัดไปนะครับ ฮึบต่อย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 เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบต่อยด้านหลังต่อยด้านหลัง <laughs> แป๊บหนึ่งป้องกันก่อน เออเกนะเกเป็นไงล่ะฮะตอนนี้แหละแกเสียเปรียบแล้วตาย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 เป็นไงล่ะ เนี่ยถ้าเกิดเขาแบบต่อยรัวๆนะครับไม่มีการบล็อกเลยมันจะเป็นแบบเนี้ย นะมันเป็นเกมที่จะต้องมี strategy อ่ะแป๊บนึงบล็อกก่อนอ่ะต่อยมาต่อยมาต่อยนะนี่ไงเปิดจังหวะเปิดจังหวะกด R โอ้ my god เป็นไงล่ะ เหนื่อยอะดิเหนื่อยอะดิฮะเหนื่อยใช่ไหมแกเหนื่อยใช่ไหมโว้ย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 ตะกี้หน้ามืดชิบหาย โดนอาไปเต็มๆแกนะแก อืมอืมอืมแป๊บนึงบล็อกก่อนบล็อกก่อน อืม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 โอ้ตื่นเต้น <laughs> เกมนี้ตื่นเต้นเราสู้กับใครเนี่ยพอชสองพันแปด หนึ่งป้องกันก่อนอ่าต่อยมาต่อยมานี่แหละ จบแล้วแกกดอ่าเป็นไงล่ะหน้ามืดหน้ามืดอ่าจังหวะนี้ใส่ได้รัวๆเลยเขาไม่ป้องกันเฮ้ยเฮ้ยกูเกือบตาย เกือบตายเนี่ยถ้ามันไม่ป้องกันมันจะเป็นแบบเนี้ยอะไรเพื่อนไม่พอใจจะนอกเกมจะนอกเกมเสียใจ อะไรวะมันนอกเกมได้ด้วยเหรอแกนี่นอกเกมเหรอนอกเกมไม่ใช่ไหมแกนะแกแกชอบนอกเกมอ่ะอ่าเป็นไงล่ะน็อกแม่งเลย <laughs> น็อกแม่ง มาเพื่อนเจ้าแว่นดำ มา pvp กันหนึ่งหนึ่งหน่อย แป๊บหนึ่งบล็อกก่อนเฮ้ยเจ้าหมอนี่มีชั้นเชิงอืมต่อยเข้ามาเอาบ้างสิเอาบ้างอืมแกนะแกโดนเข้ามาต่อยมาไม่ต่อยงั้นกูเปิดก่อนเลยอ่าอ่าอ่ากูบล็อกอยู่กูบล็อกอยู่นี่นี่นี่ไงบล็อกแกหมดแล้วไอ้หนุ่มบล็อกแกหมดแล้วบล็อกหมดแล้วบล็อกหมดแล้วบล็อกหมดแล้วใช่ไหมฮะหมดแล้วโดนต่อยรัวๆเลยใช่ไหม เฮ้ย บล็อกหมดแล้วใช่ไหมแกหมดแล้วเหรอหมดแล้วอืมเป็นไงล่ะโดนอาไปทีนึงด้วย เป็นการต่อยที่โคตรมันคุณผู้ชม อ่าแป๊บหนึ่งนะเพิ่มเลือดก่อนบล็อกก่อนเจ้าหมอนี่บล็อกอย่างเดียวเลยว่ะอืมเป็นไงล่ะเอาหนีแล้วหนีแล้วจังหวะนี้สู้ไม่ได้ <laughs> ถ้าหนีแบบนี้กูว่าต่อยฟรี <laughs> โอ้ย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  อะไรคิดจะสู้เหรอบล็อกแกหมดไว้เสียใจด้วยเอาไม่หมด ไม่หมดแบบนี้ใส่รัวๆเลยอืมปึ๊บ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 เรียบร้อยนะครับ น็อก ฉันชอบเกมมันแบบนี้มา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 จะมาไหมต่อยมาต่อยมาต่อยต่อยมาเปิดช่องแล้วอย่างนี้เปิดช่องอ่า หน้ามืดโอ้โหกูว่าโดนอ่าหน้ากูมืดเหมือนกัน แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นอืมเอานักชิมไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลือดมันมีนิดเดียวเองนี่หว่าอ่า นอนลงเฮ้ยเกมดีผมว่าเกมนี้มันสนุกมากเลยนะคือ feeling ในการต่อยอ่ะมันสุดยอดมากคุณผู้ชมผมโคตรชอบผมเลยคิดว่าเราจะเป็นที่จะต้องสนับสนุนเกมนี้สักหน่อยนึงเอาละเติมสัก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ละกันทำไมไม่คิดเป็นห้าร้อยเลยวะ อันนี้เป็นตัวเลขแบบยังไงตัวเลขที่ทำให้แบบถูกลงเหรอสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็พอให้ตายเถอะ เราเอานวมหลุยคุณผู้ชม โคตรเท่เลยว่ะแป๊บนึงนะไปดูตรงที่ inventory นวมหลุย Oh my god ยังเท่ แอดแอดลิขสิทธิ์ alert แอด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  ลิขสิทธิ์ alert เฮ้ยพ่อหนุ่มจะมาฝึกซ้อมอะไรตรงนี้จะเอาใช่ไหมงั้นฉันเป็นเพื่อนเล่นให้ด้วยมาเลยจังหวะนี้มาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงกันก่อนมามามาพ่อหนุ่มอืมใส่กันหนึ่งหนึ่งใส่กันหนึ่งหนึ่งโอ้ยกูจะตาย โดนน็อกแถมโดนหยามด้วยเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวรอกูฟื้นขึ้นมาก่อนเกนะเก อ้าว ฉันฟื้นขึ้นมาได้เว้ย ลาก่อน เร็ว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 หนีก่อนเร็ว
Bye, have a great time.
เนี่ยเนี่ย pay here to increase elo rank อ๋อมันต้องเล่นตรงนี้ถึงจะเป็นแบบการเพิ่มแรงไงคุณผู้ชมมา โอ้เจ้าหมอนี่ แรงเก้าร้อย ผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย ตายแล้ว เจอของแข็งว่ะจังหวะนี้พี่บัวเขียวโดนของแข็งแป๊บหนึ่งนะรอก่อนรอก่อนต่อยมาอืมอืมเห็นไหมเขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็น แยบสิแยบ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 โอเคโอเคโอเคมาไหม โอ้โหแม่งเขาต่อยรัวๆเขารัว ที่ป้องกันผมแตกแป๊บหนึ่งอ่าแป๊บหนึ่งกันก่อน แกจะแตกแล้วโดนต้อนจนมุมจนมุมแป๊บหนึ่งอ่าพระเด็จศึกโอ้โห เจอกับคนเล่นเป็นเว้ย มาดิครับ แรงผมแค่สี่ร้อยเองฮึบอึบเป็นไงล่ะจะเอาไหมอึบอึบอึบเป็นไงเป็นไงกันอืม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 โอ้โหเขาสวนกลับเขาสวนกลับ อ่ะแป๊บหนึ่งเกาะเขาหมดเกาะเขาหมด ป้องกันก่อน โอ้ยนี้ต้องเงียบเลยกูลุ้น ตัวแอนอ้าโอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาดิ ใช้ได้เลยนะเนี่ย กูเล่นก่อนเลยอัดมุมนี่แหละคุณผู้ชม อัดมุมอัดมุมอัดมุม อัดมุมอัดมุมอัดมุมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเขาไม่สู้ผมกลับหรอวะหรือว่าเขารอเล่นแบบกด R ครั้งเดียว ดูดิ มางั้นกูรัวๆละรัวๆอ่าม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 าอืออ่าเป็นไงน็อกเอาท์ yes เพิ่มค่า elo elo guys หกร้อย เกมสนุกจริงผมนะครับยังไม่เคยโดนน็อกเอาท์คาเวทีมาก่อนเลยเว้ยเป็นไงพี่บัวเขียวเก่งจังเก่ง ก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะเป็นนักมวยในตำนานแบบผมแล้วก็แนะนำเกมนี้สนุกมากเลย Boxing